มาที่ตอนเบิกนะคะ เราจะต้องมีการ set up ในโปรแกรมบัญชีเราละ ตรงนี้นะ set set โปรแกรมบัญชีเรา โปรแกรม Express นี่นะคะ เซตว่าอะไรหรอ ถ้าเกิดเป็นแบบ periodic เราไม่ต้องพูดถึงเลย เวลาเบิกวัตถุดิบปุ๊บ จะไม่ลงบัญชีให้
เราตรวจ
เพราะว่าอะไร เพราะตอนซื้อไปลงเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วทั้งก้อน เพราะนั้นตอนเบิกมันจะไม่ลงบัญชี แต่มันจะตัดสต็อกให้เฉยๆ ตัดสต็อกให้นะ แต่ฉันจะไม่ลงเดบิตเครดิตนะ ระบบหลังบ้านจะไม่ลงให้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ perpetual ปุ๊บ ตอนเบิกตัดสต็อกด้วยลงบัญชีให้ด้วยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งกรณีแบบ perpetual จะเอาเข้างานระหว่างผลิตละ
จะมีชื่อใหม่ขึ้นมาแล้ว
จะมีชื่อใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือเดบิตงานระหว่างผลิตทางตรง เดบิตค่าใช้จ่ายในการผลิตทางอ้อม แล้วก็เครดิตวัตถุดิบ มันมาจากไหนหรอตัวนี้นะคะ ตรงนี้แหละเราต้องมาเซตโปรแกรม Express ของเรา เซตที่ไหนหรอ เซตที่รหัส เซตที่รหัสวัตถุดิบค่ะ รหัสวัตถุดิบของเรา รหัสวัตถุดิบแบบนี้เรียกว่าทางตรง รหัสวัตถุดิบแบบนี้เรียกว่าทางอ้อม เราจะต้องไปวางระบบบัญชีในโรงงานของเราว่ารหัสวัตถุดิบ เช่น อาจารย์ตั้งง่ายๆนะ ถ้าขึ้นต้นด้วย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สมมติขีดนะ จะได้ง่ายๆ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ขีด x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  อะไรก็ว่ากันไป ถ้าขึ้นต้นแบบนี้นะ คือทางตรง ถ้ารหัสวัตถุดิบที่เป็น ศูนย์ สอง ขีด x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  อันนี้คือทางอ้อม เพราะฉะนั้นโปรแกรมจะจับทันทีเลยว่า ศูนย์ สอง คือทางอ้อม ศูนย์ หนึ่ง คือทางตรง เวลาเราเบิกปุ๊บมันจะวิ่งเลยว่าเวลาเบิกทางอ้อมนะ เอ้ยทางตรงนะ มันจะเดบิตงานระหว่างผลิตทันที อ่า ถ้าเบิกแบบ ศูนย์ สอง มันจะเข้าค่าใช้จ่ายการผลิตทันที
อืม
อ่า ตอนเราต้องตั้งค่าตรงนี้ให้ได้นะ ฉะนั้นโปรแกรมภายในของเรามีการเซตสองอย่างนี้แบบนี้ไหม ถ้าถ้าไม่มีก็อาจจะบันทึกแบบนี้ไม่ได้